And I think you're rewiring my mind. I've been taking cover under my skin, but I wanna step outside and take it all in.
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel แมม MeganeMam ค่ะทุกคน เย้ โดยธีมในวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเดาเลยค่ะว่าเป็นธีมอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> คำตอบนะคะก็คือธีมวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ เพราะว่าใกล้ถึงช่วงวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมเอ่ยแหม่มก็เลยมาเสิร์ฟนะคะ Howto นะคะแต่งหน้าลุคนี้นั่นเองเป็นลุคนะคะสี Blushed Rose เนาะซึ่งเป็นโทนแต่งหน้านะคะสีชมพูนะคะ แล้วก็เหมาะกับวาเลนไทน์มากๆเลยค่ะ เป็นสาวหวานนะคะ น่ารักตะมุตะมิแบบนี้นั่นเอง <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
MeganeMam
ทุกคนคะ แหม่มมีสิวว่าแหม่มก็เพิ่งบีบไปใช่ไหม ตอนที่แหม่มจัดคลิปสิวมันก็จะขึ้นนะ อันประหนึ่งว่า แกล้งกันซะงั้น โอเค อันนี้แหม่มก็เก็บผมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันค่ะ ไอเทมแรกนะคะที่ใช้ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองลิปมันนะคะ ให้บำรุงปากก่อนเนาะ เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ อันนี้มันจะเป็น Ginger Sugar ใช่ไหมคะ ที่เป็นลิปบาล์มตัวออกใหม่ของ Etude เนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะแหม่มมีลงรีวิวไว้เนาะใน Facebook Fanpage นะคะ MeganeMam ยังไงก็ไปเช็คกันดูได้นะคะ เหมือนเขาจะออกมาเนี่ยเป็น สาม ประเภทเนาะที่เป็นลิปนะคะ ยังไงก็ไปลองเช็คกันดูได้นะคะ แล้วก็กลิ่นมันนะคะ มัน ginger มันจะแปลว่าขิงใช่ไหมคะ เท่าที่แหม่มใช้เนี่ยกลิ่นมันก็ไม่ได้ขิงขนาดนั้นนะคะแหม่มดมแล้วมันเหมือนส้มอะค่ะกลิ่นเหมือนส้มเลยทุกคนมันหอมมากเลย นั่นแหละค่ะ นี่เราก็ขยับซูมกันเข้ามาใกล้ๆนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมา correct ใต้ตากันเนาะซึ่งแหม่มเนี่ยมีใต้ตาแพนด้านะคะที่แบบว่าเป็นการแสดงถึงการนอนดึกนะคะ <laughs> ก็เพื่อนๆนะคะ หรือน้องๆคนไหนเนี่ยที่ใต้ตาดำนะคะ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันเนาะแต่ว่าก็ข้อแนะนำนะคะอย่านอนดึกนะทุกคน เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะของดวงตา <laughs> ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมา correct ใต้ตากันก่อนเนาะซึ่งอันนี้นะคะแหม่มใช้เป็น palette correct ใต้ตาเนาะของ Jung Saem Mool นะคะ เราจะ correct ใต้ตานะคะ ด้วยสีที่ออกแนวไปทางสีส้มเนาะสีนี้นะคะที่เป็นสีส้มกับสีออกชมพูชมพู pink ๆนะคะ ผสมกันเนาะอันนี้ใครที่ไม่ได้ใต้ตาดำมากนะคะ ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะคะ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมทุกคนก็คือเดี๋ยวแหม่มเนี่ยจะหยิบพวก product เครื่องสำอางนะคะ ที่แบบแหม่มก็ซื้อมาเก็บไว้เนาะแล้วแบบยังไม่ได้ใช้ แล้วก็มีพวกอันที่แหม่มซื้อมาใหม่ด้วย เราจะมาลองเล่นกันนะคะ ปีที่แล้วแบบช้อปปิ้งก็ยังช้อปปิ้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า passion ในการแต่งหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเดี๋ยวแหม่มจะแต่งหน้าให้ได้หลายๆลุคเลย ยังไงก็รอชมคลิป Howto แต่งหน้ากันได้นะคะ อันนี้แหม่มก็เอาสีขาวนี้เนาะมาผสม ให้มันส้มมันอ่อนลงนิดนึงนะคะ ปีนี้ใช่ไหมทุกคน เหมือนเครื่องสำอางเกาหลีนะคะ เขาก็มีการออก corrector ที่แบบเป็นสีที่แบบเอาไว้ช่วยปรับ เฉพาะจุดนะ corrector แบบว่าปรับสีบนใบหน้านะคะ ที่มันแบบช่วยในเฉพาะจุดสำหรับคนที่แบบมีปัญหาอย่างเช่นแบบรอยคล้ำใต้ตาชัดมากๆ หรือว่าแบบรอยแดงที่แบบ เกิดจากรอยสิวเนี่ยแบบเยอะมากๆ แล้วใช้แค่ foundation แล้วมันไม่ได้ผลอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี The Saem แล้วก็ The Cheek ใช่ไหม ที่เป็น Palette Concealer Corrector นะคะ น่าลองมากๆเลยทุกคน ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากดูรีวิวหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้นะคะทุกคน เพราะว่าแหม่มก็สอยมาแล้วแหละ <laughs> แบบว่าเป็นแฟน corrector นะคะ ปีที่แล้วใช่ไหมแหม่มก็ใช้พวกคอนซีลเลอร์ที่เป็นของ Canmake ใช่ไหมคะ อันนั้นก็ดีมากเหมือนกันแหม่มแบบใช้ Hit Pan อะ Hit Pan แบบ สองสีอะทุกคน จนมันเหลือสีที่มันเข้มที่สุดอย่างเงี้ย ซึ่งแบบบางครั้งมันแบบใช้แล้วมันมันเข้มไปอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้แหม่มก็เลยแบบ ซื้อใหม่ แล้วก็มีอันเนี้ย palette เนี่ยที่แบบซื้อใหม่แล้วมาลองใช้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ดูกลมกลืนมากขึ้นเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมาใช้สีเขียวนะคะ ในการลบรอยแดงที่มันจะอยู่ในช่วงจมูกตรงนี้เนาะ แหม่มก็เอาจริงๆมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นแต่ว่าอยากลองเล่นดูนะคะ สีเขียวนี้เหมือนสีชาเขียวเลยทุกคน ใครที่แบบงงนะคะว่าเอ๊ะ corrector มันแบบ มันใช้ยังไงนะคะ มันก็คือเหมือนการใช้คู่สีตรงข้ามเนาะ อย่างอันนี้มันก็จะมีสีส้ม สีชมพู สีเขียว สีเหลืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นหลักการเหมือนระบายสีค่ะทุกคน ก็คือเราใช้คู่สีตรงข้ามในการลบนะคะ จุดบกพร่องของใบหน้าเนาะ อย่างเช่นสีเขียวเนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้กบที่เป็นรอยแดงเนาะ ส่วนสีที่แบบออกส้มๆแซลมอนนะคะ ก็เอาไว้แบบกบรอยดำคล้ำใต้ตาเนาะ ถามว่ามันจำเป็นไหมนะคะ ก็สำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบมีจุดที่แบบอยากปกปิดแบบแน่นตึบหรือว่าแบบ มันหนักมากจริงๆที่แบบ foundation เอาไม่อยู่หรือว่าคอนซีลเลอร์เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ลองใช้ corrector ดูเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบตัว foundation หรือว่าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยสามารถเอาอยู่แล้วนะคะ ก็คือคือผิวดีแล้วเนาะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะแหม่มก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะที่เป็นแบบครีมเนาะ อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่เป็นของ Jung Saem Mool เหมือนกันนะคะ อันนี้แหม่มจะใช้สีสว่างสุดเนาะที่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็กลบไปที่ใต้ตาดำได้เลยเนาะ จะว่าไปแล้วอันนี้เป็นคลิปแต่งหน้าคลิปแรกของปีใช่ไหมเอ่ย เฮ้ย เราก็จะแต่งหน้านะคะ ปีนี้ตั้งใจว่าจะแต่งหน้าเยอะๆนะ เอาหลายๆลุคเลย โอเค ส่วนอันที่มันเป็นรอยสิวนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เนาะ กับตรงนี้ เดี๋ยวแหม่มจะใช้สีที่มันเป็นสีคอนซีลเลอร์ที่มันเสมอกับผิวนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะกลบสิวเนี่ยเราก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ที่มันเป็นสีเดียวกับผิวนะคะ ถ้าเราจะมากลบใต้ตาเนี่ยหรือว่าทำไฮไลท์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องเอาสีที่สว่างกว่าผิวหนึ่งหรือสองเฉดนะคะ เพื่อให้มันมีความเด่นขึ้นมานะคะ แต่ว่าตัวสิวเนี่ยเราอยากจะกลบมันเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันเนียนไปกับผิวนะคะ เราก็เลยต้องใช้สีเดียวกับผิวเนาะ เราก็จะเอาหัวเล็กนะคะ ของแปรงมาแต้มเจ้าสิวน้อยของเรา ให้มันเซ็ตไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยอีกทีนึง หายไวๆนะเจ้าสิว เดี๋ยวเรารอมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใช้นิ้วเกลี่ยเอาก็ได้ แทบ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 ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะลงรองพื้นเนาะ ถ้าเกิดว่ามันยังแบบไม่ตึบพอแล้วเราค่อยมาจัดการมันทีหลังนะคะ อันนี้ไอ้บริเวณที่เป็นสิวแหม่มมันจะแห้งๆหน่อยนะ เพราะว่ามันหัวมันหลุดไปแล้ว แหม่มไม่น่าไปบีบมันเลยอะแดงเลย อย่าบีบสิวกันนะคะเพื่อนๆ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวรองพื้นนะคะของ Etude House นะคะ รุ่น Double Lasting Serum Foundation นะคะ ที่มันจะเป็นรุ่นโกเนาะ เหมือนกับว่าเขามีรุ่นใหม่มั้งที่เพิ่งออกมาเหมือนกันน่ะ แต่นั้นไม่แน่ใจว่ารุ่นโกหรือรุ่นแมท ชื่อรุ่นมันจะสลับกันนิดนึง Double Lasting Foundation แล้วก็มีห้อยคำว่าเซรั่มมั้ง ซึ่งแหม่มก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าอันนี้คือแหม่มซื้อมาก่อนที่ไอ้รุ่นใหม่นั้นจะออกเนาะ ไม่เป็นไรเราก็มาใช้ก่อน อันนี้เกียแหม่มรู้ว่ามันเป็นรุ่นโก แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยแหม่มไม่แน่ใจว่ามันเป็นโกหรือว่าแมทนะคะ อันนี้ใช้สีเบอร์ เอ็น ศูนย์ สาม ปั๊มครึ่งนะคะ และต่อมาเราก็มีของเล่นใหม่นะคะ นั่นก็คือแปรงที่เป็นสปาตูล่านะคะ เป็นแปรงปาดหน้าเค้กนะคะ เราจะเอามาปาดหน้าหน้าเรากัน <laughs> อันนี้นะคะก็ให้เราเอาตั้ง เก้าสิบ องศานะคะ เพื่อเราจะลูดเจ้าตัวรองพื้นนะคะ ชเวฟแบบนี้นะคะ รองพื้นก็จะติดมาที่ตัวสปาตูล่าเนาะ เสร็จแล้วเราก็เฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็เอาเจ้าตัวรองพื้นเนี่ยมาลงไปที่หน้าเราเนาะ การใช้เจ้าตัวสปาตูล่านะคะ มันก็จะทำให้รองพื้นที่เราใช้เนี่ยมันมีปริมาณที่แบบพอดีนะคะ แล้วมันจะเผยงานผิวเนี่ยที่แบบสวย นั่นเอง ตรงหน้าผากแหม่มก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าแหม่มมีหน้าม้านะคะ ต่อมานะคะก็จะใช้เป็นสปอนจ์นะคะ ที่มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะ เขามาเป็นเซตกันนะคะ เราก็จะมาค่อยๆตบกันเข้าไปเลย เพื่อให้ตัวรองพื้นเนาะมันแบบว่าเกาะผิวได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันจะดูแบบเป็นผิวที่แท้ทรูนะคะ ฉบับสาวเกาหลีนั่นเอง เหมือนรองพื้นมันติดมากับฟองน้ำน้อยมากเลยทุกคน อันนี้คือฟองน้ำที่แหม่มยังไม่ได้ชุบน้ำนะคะ นี่นะรองพื้นมันติดมาน้อยมากๆเลย ไอ้เจ้าตัวฟองน้ำเนี่ยเอาไปชุบน้ำก็ได้นะคะ ให้มันหมาดๆหรือว่าจะไม่ชุบก็ได้เนาะ ถ้าไม่ชุบเนี่ยมันก็จะแบบมีความแน่นมากขึ้นนะคะ อันนี้แบบว่าโอเคแล้วนะคะ อันนี้อันไหนที่มันเหลือๆแล้วก็เอามาแปะๆที่คอนะคะ ตัวคอกับหน้าจะได้สีไปทางเดียวกันเนาะ เฮ้ย เสียงสั่นเลย นี่เดี๋ยวแม่ใช้สีตัวเข้มๆมา shading จมูกนิดนึงนะคะ แต่อันนี้สีเข้มของเขามันจะมีความติดเหลืองๆหน่อย เราก็ป้ายๆนิดนึง แล้วก็เราก็จะมาแต้มสิวกันต่อนะคะ เพราะว่ามันปิดไม่ได้เนาะ จุดไหนที่มันแบบว่ารองพื้นปิดไม่ได้เราก็ใช้คอนซีลเลอร์ปิดเอานะคะ นี่เดี๋ยวระหว่างรอคอนซีลเลอร์ที่มันแปะสิวอยู่นะแหม่มก็จะเกลี่ยตรงนี้เนาะที่แหม่ม shading ไว้นะคะ อันนี้มันมีความส้มๆเหลืองๆ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแก้อีกทีนะคะ นี่แหม่มก็จะเอาตัวไอตัวคอนซีลเลอร์สีสว่างเนาะมาไฮไลท์ตรงดั้งนะคะ ให้มันแบบว่าพุ่งออกมาเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เราก็งานผิวเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเซตแป้งกันนะคะ ต่อมานะคะแหม่มก็จะมาเซตแป้งกันนะคะ ใช้เจ้าตัวนี้เนาะ จิ้มไปได้เลย เหมือนจะจิ้มเยอะไปอันนี้เราก็ปัดลงมาที่คอด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาใช้ contour นะคะ ใช้สองสีนี้ผสมกันเลยนะคะ ใช้สีเข้มนี้นิดนึง แล้วก็ผสมอ่อนนะคะ แล้วก็สร้างเงานะคะ ตรงกรอบหน้าให้หน้าเล็กเรียวเนาะ แล้วเราก็ไล่ไปจนถึงตรงไรผมก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นการสร้างเงาไปเลยเนาะ อันนี้เราก็ใช้การปัดลงมานะคะ เพื่อที่ว่าเงามันจะได้แบบเหมือนการระบายสีค่ะทุกคน เพราะว่าเงามันอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย เห็นเงาไหมคะ เราก็ปัดให้มันเกลี่ยลงมาเนาะ เงาจะได้แบบดูธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันเนาะ อันนี้นะคะก็ยังเป็นชื่อตัวนี้นะคะ ตัวเดิมเนาะของ Meilinda นะคะ ที่เป็นสีคาร์บอนนะคะ อันนี้เราก็ใช้แปรงที่เป็น spoolie เนาะปัดตัวแป้งหรือว่าฝุ่นต่างๆนะคะ ออกไปก่อนที่เราจะเขียนคิ้วเนาะ แล้วก็เขียนไปได้เลย ก็เริ่มจากฐานคิ้วก่อนนะคะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้เจ้าตัวเจลปัดคิ้วนะคะ ในการย้อมสีขนคิ้วนะคะ ไอตัวที่เขียนคิ้วเนี่ยแหม่มยังใช้เป็นอันเดิมกับปีที่แล้วอยู่เนาะ เพราะว่าสีผมแหม่มมันเข้มนะคะ แล้วเจ้าที่เขียนคิ้วกับมาสคาร่าคิ้วอันนี้มันเข้ากับสีผมเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นงานตาเนาะ แหม่มก็จะใช้ palette นี้นะคะ เป็น palette Blushed Rose เนาะที่ทาง Etude นะคะเพิ่งเปิดตัวนั่นเอง มันจะเป็นสีนะคะที่ออกไปทางสีชมพูแล้วก็สีชมพูน้ำตาลเนาะ ซึ่งเป็น palette ที่แบบว่าเป็น everyday look มากๆเลยค่ะ แล้วก็เข้ากับวาเลนไทน์ด้วยเพราะมันสีชมพู เราจะมาใช้ตัวสีนี้นะคะ สี Blushed Rose ตรงนี้เนาะที่เป็นสีทั้ง blush แล้วก็เป็นสีอายแชโดว์นะคะ เราจะมาลงเป็น base ตาไปก่อน เห็นไหมเอ่ย จากนั้นเราก็จะลงไปที่ใต้ตาล่างด้วยเนาะ ต่อมาใช้แปรงที่มันหัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ เราก็จะจิ้มไปที่สีชมพูเข้มอันนี้เนาะ แล้วก็ระบายตรงที่ชั้นพับตาได้เลย นี่นะ อันนี้แหม่มลงไปที่ชั้นพับตาแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มเกลี่ยสีชมพูจากอันนี้นิดนึง ให้มันกระจายกระจายหน่อย ต่อมานะคะ เราจะใช้ตัวสีน้ำตาลนี้เนาะ ย้ำไปที่ตรงชั้นพับตานะคะ เพื่อให้มันมีการไล่สีเนาะ เพื่อให้ตาดูมีมิตินะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะจิ้มที่สีน้ำตาลตัวเดิมเนาะ ลงมาที่ตัวใต้ตาล่างนะคะ ตรงปลายหางตาอันนี้เนาะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำ dolly eye กันเนาะ ซึ่งเดี๋ยวแม่จะใช้ตัวสีน้ำตาลอ่อนอันนี้นะคะ ตรงกลางล่างเนาะ ในการวาดตัวใต้ตานะคะ ตรง dolly eye อันนี้เนาะ ส่วนไอ้ตรงริมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแม่มจะวาดเงานะคะ สร้างตรงนี้เนาะ ให้มันดูเลยลูกตาจริงมานะคะ ส่วนไอ้ตัวข้างในที่เราถมไปแล้วไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราค่อยลงแก้มันอีกที โอเค ต่อมาเราจะใช้สี glitter ตรงกลางนี้นะคะ ระบายเข้าไปที่เปลือกตาข้างบนเนาะ ตรงกลางตาข้างบนนะคะ ต่อมานะคะ ตรงส่วนตาล่างเนี่ย เดี๋ยวแหม่มใช้สีน้ำตาลนะคะ ระบายเข้าไปตรงที่ใต้ตาตรงนี้นะคะ ที่เป็นหัวตาด้วยเนาะ ใต้ตาตรงนี้เนาะ ต่อมานะคะ แหม่มจะใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแหม่มวาดถมสีไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ลงไปที่ waterline ด้วยเนาะ นี่นะคะมันก็จะเด้งขึ้นมาทำให้ตาดูเหมือนโตขึ้นนะคะ ต่อมาใช้ด้านที่เป็น glitter นะคะ ลงไปที่ใต้ตาเลยเพื่อให้ตามันวิงขึ้นเนาะ อันนี้แหม่มก็แต่งสองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดัดขนตากันเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันเนาะ ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเบียร์นะคะ รุ่น Never Die นั่นเอง แหม่มใช้เป็นสีน้ำตาลเนาะ matte brown นะคะ เราจะกรีดให้มันชิดโคนขนตาเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มจะลากให้มันเป็นตาตกนะคะ จะได้ดูอ่อนๆเนาะ มาสคาร่าอันนี้นะคะ อันนี้แหม่มก็ใช้ตัวแหนบนะคะ ในการจัดให้ขนตามันเป็นช่อๆเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวแหม่มจะมาดัดอีกข้างนึงนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าอีกข้างนึงก่อนเนาะ โอเคมาค่ะทุกคน อันนี้แหม่มก็ไปปัดมาสคาร่าเนาะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ อีกข้างนึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แหม่มมีเติมไอ้เจ้าตัวขนตาล่างเนาะด้วย Canmake อันนี้นะคะ ขนตาล่างปอมๆเนาะ ตรงข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็มีการลงสี อันนี้นะคะที่มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยลงเข้าไปตรงที่แหม่มวาดขนตาด้วยเนาะ เพื่อให้มันดูเนียนเข้าด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นั่นเอง ต่อมานะคะเราจะมาปัดแก้มกัน อันนี้ก็จะใช้สีตรงนี้เลยนะคะ ก็ปัดเข้าไปที่กลางแก้มให้มันดูน่ารักได้เลย เมสซี่ อุ้ยนี่เราก็จะได้แก้มสีชมพูน่ารักแล้วเห็นไหมเอ่ย นี้แหม่มก็จะปัดตรงหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ระวังเลยจมูกนะคะทุกคน เพราะเราอยากให้หน้ามันสั้นๆเนาะ ถ้าเราปัดแก้มให้มันต่ำกว่าจมูกเนี้ย มันจะดูหน้ายาวแล้วหน้ายาวแล้วมันก็จะทำให้ดูหน้ามีอายุนะคะ ก็เหลือนิดนึงก็มาเต็มๆจมูกหน่อย ปลายจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็เราลืมตานะคะ เดี๋ยวแหม่มลง glitter นะคะที่ตานิดนึงนะคะ เราจะแต้มไปที่ตรงกลางตาล่างเนาะ แล้วเราก็เกลี่ยมานะคะ ให้มันมาตรงหัวตานิดนึง นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้อันนี้เนาะ เป็นอายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นติ้นสีชมพูเนาะ มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ มาลงตรงใต้ตานิดนึงนะคะ แล้วก็ลงตรงหางตานิดนึงนะคะ โอเค แล้วต่อมานะคะ อย่างสุดท้ายนะคะทุกคน แหม่มก็จะใช้ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ มาแดง Rose หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่าอ่านถูกไหม เราก็จะลงไปที่ปากได้เลย พอทาลิปแล้ว ปากก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใครจะหยุดอยู่ที่สีเดียวก็ได้นะ เพราะมันก็สีชมพูแบบน่ารักแล้วนะคะ แต่ว่าแหม่มก็ขอลงสีข้างในนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Etude เหมือนกันนะคะ ที่เป็นรุ่น Glass Rouge นะคะ สี พี เค ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเป็นสีชมพูนะคะ แหม่มจะแต้มไปที่ข้างในเนาะ อันนี้มันจะเป็นลิปที่ให้ความวาวที่แบบปากดูน่าจุ๊บนะคะ เอาอีกนิดนึงพอเดี๋ยวมันเยอะไป นี่เราก็ใช้นิ้วค่อยๆเกี่ยออกมานะ มันก็จะมีความออมเบนะคะ มากขึ้นเนาะ อย่างสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะใช้อันนี้เนาะ เป็นสีจากพาเลตนี้นะคะ ที่มันอมชมพูชมพูหน่อยนะคะ มาใช้เป็นไฮไลท์ แล้วก็เอามาทาตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้มันเป็นไฮไลท์ไปแทนเนาะ เพราะมันเป็น shimmer ที่แบบละเอียดอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มฉีด setting spray แป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มไปทำผมแป๊บหนึ่งเนาะ
Baby, it's like a light storm to be yours. Feelings flooding through the front door. You're like a light storm, a light storm.
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบลุคการแต่งหน้าวันนี้เนาะที่แหม่มนำมาฝากกันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย มาตาเน่ <laughs> เย้ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยแหม่มมีลงรีวิวไว้นะคะใน Facebook โฟกัส โฟกัส ฮัลโหล